ครับสวัสดีวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ทางร้านมาอัปเดตสินค้านะครับหน้าร้านครับ วันนี้มีเครื่องหลายรุ่นหลายราคากันเลยนะครับเข้ามาครับ จะมี ทางนี้จะเป็น เก้าจุดห้า นะครับเครื่อง เก้าจุดห้า ครับอันนี้บิวพร้อมใช้นะครับบิวเสร็จเลย มาชมด้านนี้กันนะครับ อันนี้จะมี อาร์ ที ร้อยนะครับ อาร์ ที ร้อย ส่วนอันนี้ก็เป็น อาร์ ที ร้อยครับสภาพเดิมๆนะครับสวยๆราคาก็จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ครบเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น อาร์ ที ร้อยหางสยามพัฒน์นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ราคาที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ครับคันนี้ อาร์ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ โครงสิงห์สยามนะครับโครงสิงห์สยาม อันนี้ อาร์ ที ร้อยครับ โครงลุงเพชรนะครับลุงเพชร พร้อมอุปกรณ์คันนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ครับสภาพเดิมๆครับ สวยๆพร้อมรับประกันหนึ่งปีครับ สัปดาห์นี้ก็ อาร์ ที ร้อยนะครับ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทครับ โครงใหม่ก็มีนะครับจะเป็นสยามพัดเอ็กซ์ครับตัวใหม่ อันนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ เป็นโครงกระทิงแดงครับ อันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ครับ ส่วนอันนี้เป็น อาร์ ที พัทนะครับ อาร์ ที พัท เก้าสิบ อันนี้สภาพดีครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ ครับพร้อมใช้ ส่วนอันนี้จะเป็น เก้าจุดห้า นะครับเครื่อง เก้าจุดห้า สภาพดีพร้อมใช้งานครับอันนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เก้าจุดห้า นะครับ ราคาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่ไกลส่งฟรีนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก สอง สอง เก้า ครับ ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโครงสยามคูโบต้าครับ นี่สภาพสวยๆครับ ส่วนอุปกรณ์ก็มีหลายอย่างนะครับ หลายรุ่น ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ